สวัสดีครับ โอ้โห ยามเย็นวันศุกร์นะฮะ พรุ่งนี้จะได้หยุดเสาร์อาทิตย์แล้วนะครับผมก็ วันนี้นั่งอ่านข่าวบอลไทยครับ ก็เลย สรุปมาคร่าวๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันหน่อยดีกว่าว่า ตอนนี้บอกเลยว่าใกล้ กลับมารีสตาร์ทเต็มทีแล้วนะสำหรับฟุตบอลไทยลีกครับ ก็วันนี้มีการประกาศโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 1 แล้วก็ไทยลีก 2 ออกมานะฮะ เฉพาะ 2 ลีกบนก่อนนะครับผม ส่วนไทยลีก 3 ผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะว่าบทสรุปมันออกมาเป็นยังไงเหมือนกันนะเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผม มาตามเล่าให้อีกทีนึงแล้วกันเนาะก็ สิ่งที่จะพูดในวันนี้ฮะก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 1 แล้วก็ไทยลีก 2 ฮะแล้วก็ฟุตบอลโลกรวมไปถึงฟุตบอลซูซูกิครับนั่นเองฮะก็ ก่อนที่จะไปเริ่มฟุตบอล ไทยลีก 1 ครับโปรแกรมที่กลับมาฮะผมมาทวนความจำอีกนิดนึงนะฮะก่อนที่จะหยุดโควิดไปเนี่ยไทยลีกเนี่ยเตะไปทั้งหมด4เกมนะครับผมสถานการณ์ล่าสุดก่อนที่จะเบรกไปแบบโอ้โหกี่เดือนเนี่ยตั้งแต่เดือนมีนาคมครับหายไปร่วมแบบ เกือบครึ่งปีนะฮะอ่ะดูตารางไทยลีกนิดนึงนะฮะก่อนที่จะ มาดูโปรแกรมการแข่งขันเนาะก็สำหรับไทยลีกนะฮะก่อนที่จะเบรกนะครับผมอันดับ1ตอนนี้เป็น Bangkok United ครับมี12คะแนนอันดับ2ราชบุรีมิตรผล FC ครับมี12คะแนนเหมือนกันอันดับ3การท่าเรือ10คะแนนอันดับ4 BG ครับ10คะแนนอันดับ5โปลิศเทโร9คะแนนอันดับ6สุพรรณบุรี7อันดับ7เป็นเมืองทองมี6แล้วก็อันดับ8เป็นสุโขทัยมี6นะฮะก็ต้องบอกว่าโควต้าฟุตบอล AFC Champions League ในฤดูกาลหน้าครับ2021เนี่ย คือปีนี้ ไทยเนี่ยได้เพิ่มมาจากเดิมตอนแรกเนาะไทยได้มาทั้งหมด4โควต้าครับก็มีฟุตบอลถ้วยไม่ว่าจะเป็นลีกคัพหรือ FA คัพนั่นเองครับแต่ว่าปีนี้โควต้าที่อยู่ในฟุตบอลถ้วยเนี่ยถูกยัดมาอยู่ใน โควต้าฟุตบอลลีกนะครับผมเป็นกรณีพิเศษในเฉพาะปีนี้นะฮะก็ เนื่องด้วยเพราะว่าไอ้ไวรัสนี่แหละทำให้เตะฟุตบอลถ้วยไม่ได้แล้วก็จบไม่ทันนะฮะดังนั้นเพื่อที่จะทำให้ส่งรายชื่อไปเตะ AFC Champions League ทันในฤดูกาลหน้าครับก็โควต้าฟุตบอลยุโรฟุตบอลAFC Champions League ของไทยลีกเราเนี่ยก็จะนับแค่ ครึ่งฤดูกาลแรกครับนั่นก็คือนัดที่10มีตั้ง16นัดที่15นั่นเองครับก็เดี๋ยวนัดที่15เนี่ยเขาจะมาสรุปนะครับผมว่า ใครได้4อันดับแรกก็จะไปเล่นฟุตบอล AFC Champions League โดยที่2อันดับแรกครับไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มเลยแล้วก็ อันดับ3กับ4เนี่ยไปเล่นรอบคัดเลือกนะครับผมก็ต้องบอกว่าปีนี้ มีโอกาสที่ปีหน้านะฮะต้องบอกว่ามีอย่างน้อยก็4ทีมที่จะเห็น ไปโลดแล่นในศึก AFC Champions League นะครับผมอันนี้เป็นครึ่งตารางบนนะฮะส่วนครึ่งตารางล่างครับอันดับ 9 ตอนนี้เป็นชลบุรีฮะมี 6 คะแนนอันดับ 10 เชียงราย 5 คะแนนอันดับ 11 บุรีรัมย์ 4 คะแนนอันดับ 12 นครราชสีมา 3 คะแนนอันดับ 13 ประจวบมี 1 คะแนนอันดับ 14 สมุทรปราการซิตี้ 1 คะแนนอันดับ 15 แล้วก็ 16 ครับระยองกับตราดครับ 2 ทีมจากภาคตะวันออกยังไม่มีคะแนนทั้งคู่เลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอโยกไปที่โปรแกรมนัดเปิดสนามนะครับผมในวันที่ 12 กันยายนนะฮะอีกประมาณไม่ถึงเดือนต่อจากนี้นะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนหน้าจอนิดนึงนะฮะ ขออนุญาตแชร์หน้าจอไปที่ แป๊บนึงนะฮะ ก็ โปรแกรมไทยลีกนะครับผมอันนี้ผมเปิดในไฟล์ PDF เลยฮะก็ดูในเว็บของเว็บไซต์ไทยลีกได้ครับเขามีให้โหลดมาดูนะฮะอันนี้เปิดให้ดูเพื่อนๆเห็นกันหรือเปล่านะฮะก็ นัดที่ comeback กลับมาครับ restart ก็เริ่มเตะในวันเสาร์ที่ 12 กันยายนนะครับผมก็คู่เปิดสนามก็เป็นราชบุรีมิตรผลครับเจอกับ True Bangkok United ฮะแล้วก็ วันนั้นเนี่ยวันเสาร์ที่ 12 เนี่ยมีเตะอยู่ 4 คู่เนาะนอกจากคู่แรกแล้วก็จะมีเชียงรายเจอกับ PT ประจวบสุพรรณพบกับนครราชสีมาแล้วก็สุโขทัยเจอกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะ ส่วนวันอาทิตย์ที่ 13 กันยายนก็จะมีชลบุรีเจอกับตราดการท่าเรือเจอโปลิศเทโรสมุทรปราการพบกับทางระยอง FC แล้วก็ BG เจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะโอ้โหต้องบอกว่า ก็ <coughs> น่าดูหลายคู่เลยนะครับผมก็สำหรับบอกไว้ก่อนฮะสำหรับโปรแกรมไทยลีกที่เขาคลอดออกมายังไม่คลอดออกมาแบบจนจบฤดูกาลฮะตอนนี้เขา คลอดโปรแกรมออกมาตั้งแต่นัดที่ 5 นะครับผม 6 7 8 9 10 ก็ประมาณ6 เกมครับ นับตั้งแต่วันที่รีสตาร์ทขึ้นมานะครับผมจะทยอยปล่อยออกมานะครับว่า ใครจะเตะกับใครบ้างนะครับผมโอเค นี่เป็นฟุตบอลไทยลีก 1 ของเรานะครับผมลีกสูงสุดครับเดี๋ยวขอไปดูกันที่ลีกรองครับไทยลีก 2 บ้างดีกว่านะฮะขออนุญาตสวิตช์หน้าจอนิดนึงปึ้งแป๊บนึงนะฮะ ใช้เวลาสัก 2-3 วินาทีอดใจรอกันอีกนิดนึง นะครับผมโอเคกลับไปที่ โอเคนะเห็นกันแล้วเนาะกลับไปที่ตารางคะแนนนิดนึงครับผมขอสรุปสถานการณ์ของฟุตบอลไทยลีก 2 นิดนึงนะฮะก็ไทยลีก 2 นะฮะเตะไป 4 เกมเหมือนกันเหมือนไทยลีก 1 เลยก็ตอนนี้ฮะจ่าฝูงเป็นหนองบัวพิชยะมี 10 คะแนนอันดับ 2 เป็นเชียงใหม่ยูไนเต็ด 10 คะแนนอันดับ 3 เป็นราชนาวีมี 10 คะแนนเหมือนกันอันดับ 4 เชียงใหม่ FC 7 คะแนนอันดับ 5 ขอนแก่นยูไนเต็ด 7 อันดับ 6 แพร่ยูไนเต็ดมี 7 คะแนนอันดับ 7 ศุลกากร 7 คะแนนอันดับ 8 ศรีสะเกษ FC มี 7 แล้วก็อันดับ 9 ระนองยูไนเต็ดมี 6 คะแนนนะฮะอันนี้เป็นครึ่งตารางบนนะครับผมเตะไป 4 เกม ส่วนครึ่งตารางล่างเนี่ย อันดับ 10 เป็นชัยนาทมี 5 คะแนน อันดับ 11 นครปฐม 4 คะแนน อันดับ 12 เกษตรศาสตร์ 4 คะแนน อันดับ 13 อุดรธานี 3 คะแนน อันดับ 14 ลำปาง FC มี 3 คะแนน อันดับ 15 อุทัยธานี 2 คะแนน อันดับ 16 ขอนแก่นมี 2 คะแนน อันดับ 17 สมุทรสาคร 2 คะแนน แล้วก็อันดับสุดท้าย อันดับที่ 18 อยุธยายูไนเต็ดครับมีอยู่ 1 คะแนนเท่านั้นเอง ก็เดี๋ยวขอไปดูที่โปรแกรม ของฟุตบอลไทยลีก 2 บ้างดีกว่านะฮะว่า วันที่ 12 กันยายนมีใครเริ่มเตะกันบ้างนะฮะขออนุญาตแชร์ สกรีนนิดนึง โอเคไปกันที่ โปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 2 นะครับผม <coughs> วันเสาร์ที่ 12 กันยายนมีเตะอยู่ 5 คู่นะฮะก็คู่เปิดสนามหลังรีสตาร์ทก็จะเป็นอยุธยายูไนเต็ดนะฮะเจอกับทางเชียงใหม่ FC แล้วก็คู่ที่เหลือเป็นไทยยูเนียนสมุทรสาครพบกับแพร่ยูไนเต็ดชัยนาทเจอกับศรีสะเกษ ขอนแก่นยูไนเต็ดครับพบกับราชนาวีแล้วก็เชียงใหม่ยูไนเต็ดพบกับหนองบัวพิชยะนะฮะส่วน วันอาทิตย์ที่ 13 กันยายนครับก็จะมีอุดรธานีนะฮะเจอกับขอนแก่น FC อุทัยธานีครับเจอกับทางแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดลำปาง FC เจอกับเกษตรศาสตร์แล้วก็ศุลกากรพบกับนครปฐมยูไนเต็ดนั่นเองนะอันนี้เป็นโปรแกรม ในนัดที่ 5 ครับโปรแกรมนัดแรกหลังจากกลับมารีสตาร์ทที่หยุดไปร่วมครึ่งปีด้วยกันฮะก็สำหรับโปรแกรมไทยลีก 2 เนี่ยศึก M150 Championship เนี่ยก็ประกาศมาประมาณ 6-7 เกมครับประกาศออกมา 7 เกมด้วยกันนะฮะก็ไปหาดูได้ในเว็บของไทยลีกนะครับเดี๋ยวผมจะทำสรุปให้ เป็นคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็น ศึกฟุตบอลไทยลีกที่จะกลับมาเตะในช่วงเดือนหน้านั่นเองนะครับผมแล้วก็มีข่าวอัปเดตเล็กน้อยเกี่ยวกับทีมชาติไทยนะฮะก็วันนี้ หรือเปล่า 2 วันที่แล้วสิมีการประชุมเนาะ กับทาง AFC แล้วก็ FIFA ครับเขาก็ประกาศออกมานะฮะว่าไอ้โปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ว่าจะมาเตะตอนเดือนตุลากับพฤศจิกายนนี้เนี่ย ก็ตอนนี้ขอเลื่อนไปก่อนครับเพราะว่าสถานการณ์โควิดมันยังไม่ดีขึ้นนะฮะก็เดี๋ยวยังไม่แจ้งกำหนดการมานะฮะว่าจะกลับมาเตะเมื่อไหร่แต่เชื่อเหอะว่าก็ย้ายไปปีหน้าเลยนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเขาจะสรุปมาเตะในช่วงเดือนไหนนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งรายการที่เลื่อนการแข่งขันเหมือนกันก็คือ ศึก AFF Suzuki Cup 2020 นะฮะจากเดิมที่ปกติจะเตะกันประมาณช่วงปลายปีที่จะถึงนี้นะฮะก็หลังจากที่ดูสถานการณ์แล้วมันไม่น่าปลอดภัยนะครับผมก็สหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือ AFF เนี่ยลิ้นพันนะฮะก็ ตกลงใจเห็นพ้องต้องกันครับว่าเลื่อนไปเตะปีหน้าดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับให้สถานการณ์มันเคลียร์มากขึ้นกว่านี้ให้ความปลอดภัยของประชาชนนักเตะมันดูแบบดีขึ้นมากกว่านี้แล้วค่อยกลับมาเตะก็ยังไม่สายนะครับผมก็อันนี้เป็น ข่าวฟุตบอลไทยที่เอามาฝากกันนะครับผมในช่วงเวลาดึกๆสั้นๆในวันศุกร์ก่อนที่จะหยุดยาวเสาร์อาทิตย์นี้นะครับผม โอเคมาทักทายกันในช่วงสุดท้ายนะครับผม สวัสดีคุณ FC บาร์เซโลนาคุณอาซาคุณพานุชาติบอกว่าพี่หนอนค่าตัววิลเลียนเท่าไหร่ครับวิลเลียนย้ายฟรีนะฮะเพราะว่า หมดสัญญากับทางเชลซีคุณฟอลโล่บอกว่ายูฟ่าวันนี้เป็นไงบ้างครับก็บาร์ซ่าเจอกับบาเยิร์นฮะเมื่อเช้าผมก็บอกไปแล้วเนาะว่าในมุมมองของผมเองเนี่ยผมว่า2ทีมนี้สูสีกันแหละบาร์ซ่ากับทาง บาเยิร์นครับแต่ว่า key หลักของบาร์ซ่าก็คือเมสซี่อ่ะหลักๆเลยเหมือนปีหลายๆปีที่ผ่านมาถ้าเมสซี่หายไปคนนึงเนี่ยบาร์ซ่าเนี่ยก็ไปไม่เป็นเหมือนกันต่างจากบาเยิร์นในตอนนี้บาเยิร์นตอนนี้เท่าที่ผมดูหลังจากรีสตาร์ทมาคือแม่งเล่นเร็วเล่น pressing เก่งฮะแล้วก็คือแบบเกมรุกเนี่ยคมมากๆนะไม่ว่าจะเป็นเลวันดอฟสกี้ที่ตอนนี้ก็เป็นดาวซัลโวของแชมเปี้ยนส์ลีก13 ประตูนะ ไม่ว่าจะเป็นโทมัสมูลเลอร์เซิร์ชเกนาบี้แบ็กซ้ายแบ็กขวาแม่งเติมกันแบบโอ้โหมันเลยทีเดียวฮะก็ต้องบอกว่า ถ้าถามตัวผมเองนะผมว่าคืนนี้บาเยิร์นจะเอาชนะบาร์ซ่าแล้วก็เข้ารอบรองชนะเลิศไปได้นะแต่ว่า ผลจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวตอนตี 2เรามาลุ้นกันครับเดี๋ยวผมตื่นขึ้นมาดูเป็นเพื่อนแล้วกันเนาะ คุณพานุชัยบอกว่าคืนนี้บาร์ซ่ากับบาเยิร์นว่าไงเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ ซานโชกับแมนยูจะซื้อไหมก็มีแต่ข่าวนะว่าแบบ ไอ้เจ้าดอร์ทมุนด์ก็ไม่อยากจะปล่อยแล้วเพราะว่าแมนยูก็ยึกยื้อยึกยันไม่ซื้อสักทีแมนยูก็บอกว่าก็ค่าตัวแม่งแพงอ่ะโอ้โหเป็น100 ล้านปอนด์นะโห ยิ่งสถานการณ์โควิดอีกลดค่าตัวให้หน่อยก็ไม่ได้ครับก็ คงยืดเยื้อไปครับยังไม่เป็นไรฮะตลาดนักเตะยังมีเวลาอีกเป็นเดือนครับรอดูกันไปเรื่อยๆครับแมนยูก็อย่างเงี้ยนั่นแหละ จะได้ใครสักคนสักทีนึงก็ต้องโดนโก่งค่าตัวแล้วก็ ยืดเวลายื้อเวลาจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับผมถึงจะได้มาซึ่งบางทีคนที่เป็นข่าวอาจจะไม่ใช่คนที่ย้ายมาอยู่กับแมนยูก็เป็นได้นะ จะเห็นว่าหลายๆปีก็เป็นซะอย่างนั้นนะฮะ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับผมในมุมมองของผมเนาะระหว่างคู่บาเยิร์นกับอันนี้ ฟุตบอลไทยเนี่ยผมยังไม่ได้อ่านข่าวตามอัปเดตอะไรให้นะครับผมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีมีคนดูไหมนะฮะก็เดี๋ยวรอดูข้อสรุปนะฮะว่าเขาจะให้คนดูเข้าไปหรือเปล่าเพราะว่าสัปดาห์ก่อนนู้นนี่นั้นไทยลีกเขาก็จัดโปรแกรมอุ่นเครื่องเนาะที่ระยองเจอกับทางชลบุรีแล้วให้แฟนบอลเข้าไปประมาณสัก 30-40% น่ะผมว่าเป็นไปได้นะถ้าสถานการณ์ในไทยเนี่ยดีขึ้นแล้วมีการควบคุม การติดเชื้อเนี่ยถ้าค่อนข้างดีแนวโน้มค่อนข้างดีนะผมว่า ไทยลีกในเดือนหน้าเนี่ยอาจจะมีแฟนบอลส่วนหนึ่งได้เข้าไปดูบอลในสนามก็เป็นได้นะครับผม ลาลิก้าสเปน2ทีมลาลิก้า2มีเลื่อนชั้นกี่ทีมแล้วครับยังเตะเพย์ออฟไม่จบเลยนะฮะเดี๋ยวรออีกนิดนึงนะฮะ แป๊บนึงนะฮะสวัสดีคุณปิกาจู ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทีมไหนใครได้แชมป์บ้างครับโอ้โห ยังตอบไม่ได้ครับเดี๋ยวรอดู4ทีมในรอบรองชนะเลิศก่อนเนาะว่ามีใครกันบ้าง พี่คิดว่าแมนยูจะได้แชมป์ยูโรป้าลีกไหมครับโอ้ 50-50 อ่ะ <coughs> ต้องผ่านเซบีย่าให้ได้ก่อนตอนนี้ผมมองเป็นนัดต่อนัดจริงๆนะผมไม่กล้ามองข้ามช็อตว่าแมนยูจะคว้าแชมป์ยูโรป้าลีกนะเพราะว่า อย่างที่หลายๆคนเห็นกันเนาะว่าหลังจากที่นัดที่แล้วเจอกับ FC โคเปนเฮเกนแมนยูยังฟอร์มไม่กลับเข้าฝักเหมือนสมัยช่วงที่หลังรีสตาร์ทนะคือต้องรอจูนเครื่องนิดนึงนะผมว่าแมนยูน่าจะเล่นได้ดีขึ้นในเกมเจอกับทางเซบีย่านะ สวัสดีคุณเมย์ครับขอบคุณสำหรับข่าวสารเนี่ยยินดีเช่นกันครับคุณวิเชียนบอกว่ากระดูกคนละเบอร์ครับแต่เปอร์เซ็นต์ชนะก็มีพอๆกันนะฮะ คุณวิเชียนบอกว่าน่าจะเป็นบาซ่านะครับผมเห็นวงเล็บอยู่ด้านท้ายคุณ KF บอกว่าบาเยิร์นมิวนิกจะเข้ารอบคุณปิกาจูบอกว่าซานโช ตัดต่อรูปจนเบื่อละ <laughs> ก็นะตามโลกโซเชียลมีเยอะแยะไปหมดเลยฮะรูปซานโชใส่เสื้อแมนยูนะฮะสวัสดีคุณปาทูนึ่งคุณบอลนั่นเองน้องบอลนะ ผมจำผิดหรือเปล่านะต้องขออภัยนะถ้าจำผิดคุณฮาบอกว่าอยากรู้อะไรอีกต้องถามพี่ก็เลยวงการฟุตบอลยังจะมากขอบคุณมากครับคุณพัชชัดบอกว่าพี่หนอนครับเดอะแชมเปี้ยนชิพเตะจบหรือยังครับเตะจบหมายถึงเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษใช่ไหมเตะจบไปแล้วสิก็แชมป์เป็นลีดนะแล้วรองแชมป์เวสต์บรอมแล้วก็ทีมที่ได้อันดับ3ชนะเพลย์ออฟก็ฟูลแลมนั่นไง นะก็ประมาณนี้นะครับผมที่แวะมาทักทายกันในช่วงเย็นก็เดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นบาซ่ากับบาเยิร์นด้วยกันแล้วเดี๋ยวตอนเช้าเรามาคุยกันนะฮะว่า ค่ำคืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นระหว่างคู่บาเยิร์นและก็บาซ่านั่นเองนะฮะตอนนี้ผมขอตัวไปก่อนละแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ